สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปติญญาธรเจริญธรรมนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามนะคะ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสระบุรีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณแม่ตรวจร่างกายนะคะ ก่อนกลับบ้านเพื่อประเมินความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจะขอปิดม่านก่อนนะคะ ขอตรวจศีรษะก่อนนะคะ การกระจายตัวของเส้นผมดีนะคะ ไม่มีแผลที่หนังศีรษะนะคะ ไม่มีรังแคนะคะ หรือว่าหนังศีรษะลอกนะจ๊ะ คิ้วนะคะ สมมาตรกันดีนะคะ ตานะคะมีอายบอลค่ะ ตาขาวนะคะ ไม่เหลืองค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เหลือกตาขึ้นข้างบนนะคะ เยื่อบุตาไม่ซีดนะคะ ขออนุญาตกดนะคะ คุณแม่ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บนะคะ จมูกนะคะ รูปร่างปกติดีนะคะ มีรูจมูกทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีดิชาร์จนะคะ คุณแม่คะ เดี๋ยวคุณแม่อ้าปากนิดนึงนะคะ ช่องปากสะอาดดีนะคะ ไม่มีฟันผุนะคะ ไม่มีแผลในปากนะจ๊ะ คุณแม่คะ เดี๋ยวขอดูหูนิดนึงนะจ๊ะ หูรูปร่างปกติดีนะคะ ไม่มีติ่งเนื้อนะคะ มีรูหูทั้งสองข้างนะจ๊ะ ไม่มีดิชาร์จนะคะ คุณแม่คะ เดี๋ยวหันคอไปทางนู้นนิดนึงนะคะ ไม่มีก้อนนะคะ ไม่มีก้อนเนื้อโตอะไรนะจ๊ะ ปกติดีนะคะ คุณแม่คะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจขานิดนึงนะคะ แม่ไม่บวมนะคะ ขออนุญาตดูเส้นเลือดขอดนะจ๊ะ ไม่มีเส้นเลือดขอดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ยกขานะคะ ตึงนะคะ แล้วกระดกขาเข้าหาตัวเองนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเค ไม่เจ็บนะคะ เดี๋ยวลองข้างนี้ข้างนะคะ คุณแม่เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคค่ะ ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูบริเวณหน้าอกก่อนนะคะ
ต้องเปิดทีละข้าง ปิด
หัวนมยาวดีนะคะ ไม่สั้นไม่บอดไม่บุ๋มนะคะ มีลานนมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคลึงตัวเต้านมนะคะ คลึงจากลานนมมาบริเวณจักแร้นะคะ คลำแล้วไม่พบก้อนนะคะ ไม่พบต่อมน้ำเหลืองโตนะคะ ขออนุญาตนะคะ หัวนมข้างนี้ก็ไม่บอดไม่บุ๋มนะคะ มีลานนมนะจ๊ะ ขออนุญาตคลึงตรวจดูนะคะ
ถึงรักแร้เลย
ไม่มีก้อนนะคะ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองไม่โตนะคะคุณแม่ เดี๋ยวขออนุญาตบีบเต้านมนะคะ ดูว่าน้ำนมไหลไหมนะคะ
อืม ไหล
ไหลดีนะคะข้างนี้เดี๋ยวขออนุญาตอีกข้างนึงนะคะ
พุ่งดีเนาะอืมท่อเลย
โอเคค่ะ น้ำนมไหลดีทั้งสองข้างนะคะคุณแม่ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจหน้าท้องนะคะคุณแม่ หน้าท้องนะคะ ไม่มีแผลผ่าตัดนะคะ ไม่พบ linea nigra นะคะ ไม่พบ striae gravidarum ค่ะ ไม่พบ diastasis recti นะคะ ขออนุญาตนะคะ ให้วัดจากกระดูกเหนือกระดูก symphysis pubis นะคะ มาถึงบริเวณยอดมดลูกค่ะ ให้วัดด้านเป็นนิ้วนะคะ
มดลูกกลมแข็งดี
มดลูกกลมแข็งดีนะคะ ใช่ อันนี้ประมาณสี่นิ้วนะคะ คุณแม่ คุณแม่ปวดมดลูกไหมคะ ไม่ปวดนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ยางขาขึ้นหน่อยนะคะ จะขอตรวจแผลฝีเย็บนะคะแม่ ค่ะ คุณแม่แผลฝีเย็บอยู่ด้านซ้ายนะคะแผลข้างในแดงดีนะคะ ไม่มีการบวมรอบแผลนะคะ ไม่แดงนะคะ
แผลชิด
ไม่มีการช้ำเลือดห้อเลือดนะคะ ไม่มีดิชาซึมนะจ๊ะแม่ แล้วก็แผลชิดสนิทกันดีนะคะ
น้ำขาวปลา
น้ำคาวปลาที่ออกนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เป็น lochia rubra ค่ะ
เล็กหนักแม่
ก้นนะคะ ไม่มีริดสีดวงนะคะคุณแม่ คุณแม่คะ เดี๋ยวแนะนำให้คุณแม่นะคะ เปลี่ยนผ้าอนามัยนะคะ ทุก สองถึงสามชั่วโมงนะคะ ถ้าออกเยอะก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ
แล้วทำไมแย่งก็สั่ง
คุณแม่คะอันนี้ก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีความผิดปกติอะไรนะคะคุณแม่ ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ